ครับทุกท่าน
ว่าจะได้ก่อน
นี่คือน้ำผึ้งของวันนี้นะ ได้มาห้ารังนะครับเป็นผึ้งที่ตอนหัวไว้ อ่าเป็นผึ้งที่ตอนหัวน้ำไว้สี่รังนะครับ แล้วก็เป็นผึ้งใหม่รังหนึ่งนะ นี่ครับผึ้งใหม่วันนี้นะฮะที่ยังไม่เคยตีนะน้ำจะ เอ่อ จะปนเกสรเยอะนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ ดอกเคงนะเกสรเยอะนะ นี่ครับแยกเป็นรังไว้นะ รังที่หนึ่งรังที่สองนะครับสี่ขวดรังที่สามห้าขวดนะครับ รังที่สี่ก็หกขวดนะครับแล้วก็รังนี้เก้าขวดนะครับผม น้ำดอกเคงนะครับหน้าดอกเคงแล้วก็ ก็จะมีดอกกันเกานะครับ สองชนิดนะฮะช่วงนี้ก็ น้ำจะไม่สวยนะน้ำจะ ไม่หนืดเหมือน ช่วงเดือนห้านะ นี่ครับจะไม่หนืดนะครับผม ฝนตกลงมาก็จะประมาณนี้นะ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ